สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้ผมอยู่กับเป้สองใบนะครับ ตรงหน้าผมเนี่ยคือยี่ห้อ Vaude นะครับ ชื่อรุ่นคือ Mundo นะครับ Mundo เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ทำออกมาเพื่อสำหรับคนเดินทางข้ามประเทศโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวกระเป๋าของเขาเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับการเดินลุยป่าหรือขึ้นเขานะครับ แต่ว่าเป็นออกแบบมาให้สำหรับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับผมที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมันเป็นไซส์ห้าสิบทางด้านขวานะครับที่เป็นสีดำส่วนตัวนี้สีเขียวนะครับเป็น หกสิบห้า นะครับผมสองไซส์เนี่ยเนี่ยเป็นไซส์ที่เอาขึ้นเครื่องไม่ได้นะครับ แต่สามารถโหลดได้นะครับผมโดยที่ทั้งสองไซส์เนี่ยจะมีเป้ใบเล็กมาให้นะครับมันจะเขียนหน้าถุงเลยว่าเป็น Mundo to go นะครับเจ้าเป้เล็กตัวนี้เนี่ยมีไซส์ขนาด สิบสอง ลิตรนะครับซึ่งค่อนข้างสะดวกเลยในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันโดยรวมรอบๆ แล้วก็ความแตกต่างของทั้งสองไซส์ที่ต่างกันนะครับ ว่าความต่าง สิบห้า ลิตรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีจุดต่างยังไงกันบ้างนะครับผม มาเริ่มกันที่ตัว ห้าสิบ ลิตรก่อนนะครับ ตัว ห้าสิบ ลิตรเนี่ยตัว handle grip ตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมด สาม จุดนะครับ ตรงนี้ หนึ่ง จุด ข้างล่าง หนึ่ง จุด แล้วก็ด้านหลังกระเป๋าอีก หนึ่ง จุดนะครับผม ตัวกระเป๋าเนี่ยจะมาพร้อมกับกระเป๋าเป้เล็กนะครับ จะมาอยู่ด้านข้างตรงนี้เสมอนะครับผมเวลาเราถอดออกใช้งานนะครับ ก็แค่ปลด buckle ด้านข้าง แล้วก็ถอดใช้งานนะครับผมด้านบนตรงหัวกระเป๋าตรงนี้นะครับ จะมีช่องซิปหนึ่งช่อง ซึ่งมีความกว้างแล้วก็ค่อนข้างใหญ่กินพื้นที่area ตรงช่วงหัวหมวกด้านหน้าตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เวลาจะใช้งานเนี่ยเจ้าเป้ตัวนี้เนี่ยจะต้องเปิด buckle ด้านหลังก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้สามารถรูดซิป part อื่นๆได้นะครับผมเมื่อเปิดออกมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีรางซิปทั้งหมด สองราง รางหนึ่งคือราง main หลักนะครับ อีกรางหนึ่งเนี่ยเป็นรางที่เอาไว้ช่องใส่โน้ตบุ๊กนะครับ เป็นช่องสำหรับการใส่โน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับผมมาดูกันที่ช่องแรกกันก่อนนะครับ ที่เป็นช่องใส่โน้ตบุ๊กนะครับผมเมื่อเปิดออกมาที่ช่องใส่โน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะมีถุงตะข่ายขนาดใหญ่หนึ่งถุงนะครับ ในถุงตะข่ายเนี่ยจะมีที่เก็บพวงกุญแจอยู่นะครับผมเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถใส่โน้ตบุ๊ก สิบห้าจุดหก นิ้วได้max ที่สุดนะครับผมด้านหน้าตรงนี้ยังมีพื้นที่ลงไปด้านล่างค่อนข้างลึกนะครับ ใส่ของได้เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ ตัวช่อง main หลักเนี่ยเวลาจะเปิดนะครับ ก็จะเปิดด้วยซิปใหญ่นะครับ ที่ซิปใหญ่เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าตรงซิปใหญ่อะครับมันจะเป็นห่วงล็อกตัวพวงกุญแจได้เหมือนกระเป๋าลากทั่วไปครับ ที่ว่าสามารถเอาซิปมาชนกัน แล้วเราก็เอาตัวล็อกคล้องระหว่างซิปได้นะครับผมเมื่อเปิดออกมาแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็คือมีขนาดใหญ่มากนะครับผมตัวไซส์ ห้าสิบ ลิตรเนี่ยถ้าเดินทางโดยบรรจุเสื้อผ้าอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไปได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเลยนะเผลอๆอาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับโดยปกติแล้วมันมันได้มากกว่าแหละ แต่ว่า ต้องอยู่ที่ว่าคุณเป็นคนขนของขนาดไหนนะครับผมก็จะมีสายรัดเสื้อผ้านะครับแบบกระเป๋าเดินทางเลย ด้านข้างตรงนี้จะมีถุงตะข่ายหนึ่งถุงพร้อมรางซิปนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นถุงตะข่ายนะครับแบบสองช่องนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นหนึ่งช่องนะครับที่ไม่ได้ทะลุลงไปกับด้านล่างนะครับกับอีกอันนึงก็คือเป็นช่องเมนหลักแบบนี้เลย ก็คือตรงนี้สามารถใส่ของได้อีกหนึ่งทางนะครับก็เป็นเปิดแบบนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่กับด้านหลังตัวนี้นะครับแยกออกจากกันนะครับเวลาเราขึ้นเครื่องอ่ะใบด้วยความที่มันไซส์ใหญ่มากนะครับมันก็จะเอาขึ้นเครื่องไม่ได้เพราะนั้นต้องโหลดไปเพราะนั้นเขาก็จะมีที่เอาไว้เก็บสายสะพายแต่ในกรณีที่เราจะใช้สายสะพายครับให้เรารูดซิปรอบๆเนี่ยนะครับมันจะอารมณ์หน้าตาคล้ายๆกับตัวของที่เป็น Farpoint ของตัว Osprey นะครับผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีตัวสายสะพายนะครับตรงนี้นะครับผมที่ใส่แว่นแล้วก็มีสายคาดหน้าอกนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็มี belt นะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่ายอมรับเลยว่าเขาทำมาดีนะ belt เขาเนี่ยยังมีช่องกระเป๋าให้ด้วยนะครับยี่ห้ออื่นไม่มีให้นะยี่ห้อนี้มีให้นะครับถือว่าดีมากเลย belt เนี่ยหนานะครับพึ่งพาได้แน่นอนนะครับ แล้วไอ้ตรงเนี้ยเวลามันใช้งานนะครับมันก็จะห้อยตรงเตงแบบนี้ใช่ไหมครับเขาก็มีตรงก้นกระเป๋าจะมีช่องตรงนี้อยู่นะครับเขาเขียนไว้ว่าเป็นช่องสำหรับการเก็บไอ้ตัวม่านตัวนี้นะครับเวลาเราจะเก็บก็เราก็แค่ม้วนมันนะครับผมแล้วจากนั้นก็ยัดมันเข้าไปนะครับพอยัดมันเข้าไปเสร็จปุ๊บตรงนี้จะมีตีนตุ๊กแกอยู่นะครับเอาตีนตุ๊กแกเนี่ยประกบกันแค่นี้นะครับก็จะได้เป็นกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็ไซส์ค่อนข้างใหญ่กับตัว ห้าสิบ ลิตรตัวนี้นะครับผมทีนี้ทุกใบอะครับจะมีเจ้านี่แถมมาให้มันคือกระเป๋าที่ชื่อว่า Mondo to go นะครับตัวนี้เนี่ยมีมีความจุขนาด สิบสอง ลิตรนะครับผมจะมีต่อเมื่อเป็น Mondo รุ่นที่เป็น ห้าสิบ ลิตรกับ หกสิบห้า ลิตรเท่านั้นนะครับรุ่นที่เป็น สามสิบแปด ลิตรเนี่ยไม่มีแถมมาให้นะครับผมเวลาใช้งานก็ดึงออกมาครับแล้วก็คลี่ออกมันจะเป็นการกลับตัวกระเป๋านะนะครับปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าถุงของเขาเนี่ยครับจะเป็นถุงตะข่ายเก็บของที่อยู่ข้างในตัวกระเป๋านะครับผมแล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยไม่ได้มีอะไรเยอะเป็นช่องลงไปลึกๆเลยนะครับเวลารูดซิปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็สะพายได้นะครับแบบนี้ โดยที่เขาจะมีฟังก์ชันตัว buckle ตรงนี้มาให้ถามว่ามันเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเมื่อเราตั้งใจว่าเราจะเดินไปสนามบินโดยการที่เราจะสะพายเจ้านี่ใช่ไหมครับ เจ้าตัว Mondo ห้าสิบ แต่ว่าเราก็มีของที่ใส่สัมภาระเราเล็กๆไว้แต่ว่าเราก็ไม่อยากถืออย่างนี้ใช่ไหมครับไอตัว buckle ตัวนี้ครับที่อยู่ตรงนี้เขาเอาไว้เชื่อมกับ buckle ตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากห้อยมันหรือไม่อยากถือมันให้คุณติด buckle เข้าไปครับนี่พอติด buckle แล้วมันก็จะได้เป็นทรงประมาณนี้ครับมีกระเป๋าข้างหน้าหนึ่งลูกที่ห้อยถ้าสมมุติคุณอยากจะหยิบพาสปอร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน ง่ายๆกับสำหรับคุณนะครับ คุณก็แค่เอาเจ้าตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็รูดจากนั้นคุณก็หยิบของในกระเป๋าด้านหน้าทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รูดเก็บ แล้วคุณก็เดินออกไปต่อได้เป็นแบบนี้นะครับ ถึงเวลาพอเราถึงที่พักแล้วเราเอานี้เก็บเราก็แค่ปลดตัวนี้ปุ๊บออกมา แล้วเราก็สะพายเจ้าตัวนี้ครับออกไปเที่ยวได้ สะดวกมากๆเลยครับ มาต่อกันที่รุ่น หกสิบห้า ดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รุ่น หกสิบห้า เนี่ยจะต่างจากรุ่น ห้าสิบ ตรงที่ว่าด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีรางซิปอยู่หนึ่งรางนะครับผมซึ่งพื้นที่ที่เป็นของตัวกระเป๋าเนี่ยจะเป็นผ้าบริเวณด้านหน้าตรงนี้ทั้งหมดนะครับอยู่ด้านในตรงนี้ โดยที่รางซิปตรงนี้ด้านหน้านะครับ ถ้าสังเกตดีๆตัวรางซิปของเขาเป็นรางซิปกันน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำที่หล่นลงมาที่กระเป๋าครับก็จะไม่ซึมผ่านผ้ากับซิปเข้าไปโดนสิ่งของที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับผมเหมือนกันครับมี handle grip สาม จุดนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ด้านหลัง สาม นะครับ ด้านข้างมีกระเป๋าที่เป็นตัว Mundo to go มาให้ ลักษณะทุกอย่างคล้ายกันเป็น สิบสอง ลิตรเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีความต่างนะครับ ระหว่าง ห้าสิบ กับ หกสิบห้า นะครับผม ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ใส่ของนะครับผมก็เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเปิด buckle ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเจอกับซิปสองรางลักษณะคล้ายกันกับตัว ห้าสิบ นะครับผม โดยที่ตรงนี้ครับจะเป็นโน้ตบุ๊ก pad เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ช่องตะข่ายเก็บของ ตรงช่องนี้ด้านหน้าก็ยังมีช่องใส่ของลึกๆลงไปได้อีกนะครับผม ซิปเปิดกระเป๋ายังเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นห่วงชนกันแล้วก็ล็อกด้วยตัวกุญแจล็อกได้นะครับผม ด้านในเนี่ยพอเปิดออกมาจะมีความต่างจากตัว ห้าสิบ เล็กน้อย เพราะว่าตรงนี้ครับจะมีตะข่ายเอาไว้ใส่ของให้หยอดลงไปได้เพิ่มมาอีกสองช่องนะครับ ตรงนี้เป็นตะข่ายยาวใส่ของได้เหมือนเดิมนะครับ มีสายรัดตรงกลางเอาไว้รัดเสื้อผ้านะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็เป็นตะข่ายเหมือนตัว ห้าสิบ เลยนะครับ ก็คือเป็นช่องเปิดหนึ่งช่องใหญ่ แล้วก็เป็นช่องตะข่ายด้านล่างตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะครับผม ตัวโครงด้านหลังนะครับไม่ได้มีอะไรต่างจากตัว ห้าสิบ นะครับ เป็นฟองน้ำบุขนาดใหญ่เหมือนกัน มีตัวล็อกที่หน้าอกนะครับเหมือนกัน แล้วก็สาย belt ที่จะหนาขึ้นกว่าตัว ห้าสิบ นะครับ เพราะว่า หกสิบห้า เนี่ยเขาก็คาดหวังว่าคนน่าจะแบกของเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็จะออกแบบ belt มาให้หนาขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้มัน support ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผม ตรงข้าง belt ยังมีกระเป๋าด้านข้างเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็แน่นอนว่ายังมีตัวล็อกที่เป็นล็อกกับกระเป๋าตัว Mondo to go เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากรุ่น ห้าสิบ นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับกระเป๋า Mondo นะครับขนาด ห้าสิบ ลิตร และ หกสิบห้า ลิตรนะครับ ถ้าชอบและถูกใจนะครับ ก็สามารถมาดูได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ